วันนี้มาแบบเลอค่ามากจริงๆนะคะสำหรับสาวลิศของเราค่ะ ปกตินึกถึงบุคลิกซุกซนนะคะ วันนี้มาสวยแบบมาดามเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าสร้อยที่ใส่นี่ก็ทั้งเซ็ตค่ะสร้อยขอมงขอมือต่างหูรวมแล้วก็ สี่สิบ ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ เบาๆจ้ะราคานี่เบามากเลยทีเดียวนะคะ ฟังแล้วมันเบาเลยล่ะค่ะใจหวิวเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ Bvlgari เขาก็มีจัดงานที่โซลด้วยนะคะ แล้วก็มีการปล่อยภาพโปรโมทออกมาค่ะ นี่แหละค่ะก็ต้องยกให้เจ้าแม่เขานะคะลิซ่ากับสร้อยเลอค่าสุดๆเลยค่ะ เป็นออกแบบแบบเป็น swan ด้วยหรือว่าเป็นหงส์แบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามูลค่าเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยควรค่ากับน้องที่สุดแล้วล่ะค่ะ ซึ่งแบรนด์ต่างประเทศแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะแบรนด์ในอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะ ก็น้อยครั้งละค่ะที่เขาจะเลือกนางแบบเป็นทางเอเชียนะคะ แต่ด้วยการลุกตลาดค่ะที่เข้ามาเปิดช็อปนะในเอเชียมากขึ้น เขาก็ต้องมีพรีเซนเตอร์หรือ global brand ของเขานะคะ ที่สามารถดึงกลุ่มคนในแถบประเทศนั้นๆได้ ซึ่งการที่เขาเลือกลิซ่านะคะ โดยเฉพาะอย่าง Bvlgari เนี่ย ไม่ใช่แค่ดึงแฟนๆในเอเชียโดยเฉพาะจีนนะคะ แต่น้องเนี่ยไปขึ้นบิลบอร์ดค่ะ ก็ขายได้หมดเลยทั้งในอเมริกาแล้วก็ยุโรปด้วยนะคะ เพราะน้องเราเนี่ยอินเตอร์จริงค่ะ เรียกว่าน้องเราเนี่ย three in one เลยทีเดียวนะคะ three in one ของแอดก็คือขายได้ทั้งในตลาดเอเชีย ตลาดอเมริกา แล้วก็ตลาดยุโรปเลยทีเดียว เขาถึงเลือกให้น้องนะใส่เขาเรียกว่า เอ่อ product ของเขาซึ่งมันราคาแพงมากแบบนี้นะคะ เพราะเชื่อว่าถ้าขึ้นไปอยู่ที่คอน้องเนี่ย คนต้องอยากซื้ออยากได้ตามอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าแบรนด์หรูจากอิตาลีนี่นะคะ มีสาขาถึง สองร้อยสามสิบห้า แห่งค่ะ บนโลกใบนี้นะคะ โดยเฉพาะในเอเชียนี่ก็เยอะมากจริงๆนะคะ แล้วเขาก็บุกประเทศแถบที่มีน้ำมันเป็นของตัวเองนั่นละจ้า แหมรวยนะจ๊ะ ก็เรียกว่ามีช็อปอยู่หว่านไว้ทั่วจริงๆค่ะ ซึ่งการเลือก global brand ของเขานะคะ เขาก็ต้องเลือกที่แบบว่าอินเตอร์เนาะ แล้วก็ขายได้จริงๆนะคะ ซึ่งล่าสุดก็อย่างที่บอกค่ะ ก็ให้ลิซ่าใส่ไปเลยคอลเลกชันล่าสุดนะคะ อันนี้หลุดมาจากคอลเลกชันงูแล้วนะ อันนี้ใหม่เอี่ยมกว่าอีกนะคะ เป็นคอลเลกชันหงส์แล้ว สี่สิบ ล้านบาทนะทุกคน ราคาแบบอืมก็ซื้อได้อย่างงี้ สองสาม เส้น สี่สิบ ล้านบาทไปเลยนะคะ เอาคำว่าล้านออกพวกเราอาจจะซื้อได้นะคะ เออ ประมาณนี้นะคะ ต้องบอกว่าสวยมากจริงๆนะคะ แอดโป้ยเห็นยังจึ้งเลยนี่ อึ้งไหมแอดโป้ย
อึ้งครับ
ยังไงชอบหรือเปล่า ให้เลือกระหว่างสร้อยต่างหูข้อมือ
ไม่มีเงินเลยครับ
ไม่มีเงินแล้วค่ะ เป็นพี่จีซูกันขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เออ สวยนะเราดูได้นะคะ แต่คิดว่าลิซ่านี่คงเก็บเข้าคอลเลกชันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ มูลค่านี่ปังจริงๆ ปังมากจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่เลอค่าเหมาะกับ product ของเขานะคะ เขาถึงเลือกน้อง อย่างที่บอกมีลิซ่าคนเดียวบุกได้ทุกตลาดจริงๆนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวรอดูค่ะว่าน้องจะได้ใส่คอลเลกชันไหนอีกนะคะ วันนี้ก็มาเบาๆ วันหยุดก็มาแค่ สี่สิบ ล้านเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มากับลุคที่เลิศๆเชิดๆแบบนี้นะจ๊ะ เอออ่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ อยู่กับ LisaWay จ้า